ทั้งสอง part นี้รวมไว้ในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าปลาทองซึ่งตัวของปลาทองเขาเพิ่งไปงานศพเพื่อนสนิทของเขาที่มีชื่อว่าตอสซึ่งตัวของตอสเขาถูกรถชนตายหลังจากนั้นตัวของปลาทองเขาก็เอารูปหน้าศพของตอสนั้นกลับมาที่ห้องของเขาด้วยและเขาก็นำรูปมาวางใกล้ๆตัวและมานั่งอยู่ตรงโซฟาได้มองไปที่โหลปลาที่ตั้งอยู่ตรงโต๊ะและเขาก็นึกย้อนไปในตอนที่ตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่ในสมัยที่เขานั้นยังเรียนมัธยมซึ่งทั้งสองคนนี้รู้จักกันมานานแล้วตอนเขาจะเป็นคนที่เรียนเก่งกว่าแล้วก็มาติวหนังสือให้กับตัวของปลาทองแต่ปลาทองนั้นจะเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมและจำไม่ค่อยได้ขณะที่ตอนกำลังติวให้กับปลาทองอยู่ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นใกล้ชิดกันปลาทองจึงเผลอไปสบตาตอสตอสจึงถามกับปลาทองไปว่ามึงมองอะไรวะเนี่ยตัวของปลาทองเขาจึงบอกกับตอสไปว่าที่ตอนนั้นสอนเขาไม่รู้เรื่องเลยอธิบายอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องซึ่งก็ทำให้ตัวของตอนนั้นไม่พอใจเขาจึงนำปากกามาเขียนแขนของปลาทองเล่นทั้งสองคนจึงเขียนกันไปเขียนกันมาและเรื่องราวก็ตัดมาในวันหนึ่งที่จู่ๆตัวของตอสเขาได้นำปลาทองอีกตัวหนึ่งเข้ามาไว้ในห้องแล้วก็นำมาใส่ขวดโหลซึ่งปลาทองในโหลแก้วนั้นมันมีอยู่ตัวเดียวตอสจึงไปเอามาเพิ่มเขากลัวว่ามันจะเหงาถ้าอยู่ตัวเดียวซึ่งขณะนั้นปลาทองก็ได้ถามตอสไปว่าแล้วมึงจะย้ายออกเมื่อไหร่ตอสจึงบอกกับปลาทองไปว่าเขายังไม่ย้ายออกหรอกเขายังพอเดินทางไหวอีกอย่างเขายังหารูมเมทใหม่ไม่ได้ตอสจึงพูดกับปลาทองทั้งสองตัวในโหลว่าพวกมันจะรู้บ้างไหมว่านอกโหลนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันตัวของปลาทองเองเขาก็ได้พูดกับปลาทองในโหลไปว่าพวกมันจะรู้บ้างหรือเปล่าว่านอกโหลนั้นมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งขณะนั้นจู่ๆดวงวิญญาณของตอสก็ปรากฏขึ้นแล้วก็พูดว่านั่นดิซึ่งก็ทำให้ตัวของปลาทองนั้นตกใจเป็นอย่างมากเขาจึงกระโดดหนีไปและล้มลงอยู่กลางพื้นของห้องดวงวิญญาณของตอสจึงถามกับปลาทองไปว่ามึงจะเสียงดังทำไมเนี่ยเพื่อนรักมึงกลับมาหาทั้งทีนะเว้ยปลาทองจึงบอกกับตอสไปว่าแต่มึงนั้นตายไปแล้วกูเพิ่งไปงานศพมึงมาเมื่อกี้นี่เองตอสจึงบอกว่าเออกูรู้แล้วว่ากูนั้นตายแล้วซึ่งด้วยความหวาดกลัวของปลาทองเขาจึงบอกกับตอสไปว่าพอมึงตายแล้วมึงไม่ต้องรีบไปทำธุระอะไรหรอวะแบบมึงต้องไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยตอสจึงบอกไปว่าเออนั่นสิงั้นกูไปก่อนนะและเขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็พยายามหลับตาเพื่อต้องการจะไปเกิดแต่จู่ๆเขาก็ไม่สามารถไปได้แล้วก็บอกว่าเขาพยายามยังไงมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีแสดงว่าเขานั้นต้องมีเรื่องค้างคาใจอะไรอยู่บางอย่างและตอสก็หยิบมือของปลาทองมาและเอาปากกามาเขียนที่มือของเขาแล้วเขาก็พยายามหลับตาเพื่อจะไปเกิดอีกครั้งแต่เขาก็ไม่สามารถไปเกิดได้ตอสจึงคิดว่าหรือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขานั้นต้องแกล้งปลาทองพวกเขาจึงลองอีกหลายๆวิธีไม่ว่าตอนนั้นจะต้องมาดูหนังผีที่เขานั้นไม่ชอบดู หรือมาวาดรูปของปลาทองให้มันสมจริงแต่เขานั้นก็วาดโคตรที่จะไม่เหมือนเลยหรือจะมาทำอาหารให้กับปลาทองกินแล้วก็แกล้งใส่พริกไทยให้ปลาทองกินเยอะๆซึ่งไม่ว่าเขาจะลองวิธีไหนก็ไม่สามารถที่จะไปเกิดได้เลยปลาทองจึงถามกับตอสไปว่าเรื่องที่มึงนั้นคาใจมีแต่เรื่องที่แกล้งกูเหรอวะตอสจึงบอกไปว่านอกจากเรื่องพวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่ากูต้องช่วยมึงจีบน้องเลมอนเนี่ยแหละยังทำไม่สำเร็จและเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาตัวของตอสเขาจึงให้ปลาทองนั้นมานัดเดทกับน้องเลมอนคนที่ปลาทองนั้นชอบแต่พอตื่นเช้ามาตัวของปลาทองเขาก็เหมือนคนไม่ได้นอนและหน้าโทรมมากๆเพราะว่าเขานั้นหวาดระแวงว่าตอสจะแอบมาเขียนมือเขาตอนไหนเขาจึงไม่ค่อยได้นอนตอสจึงบอกไปว่าแล้วกูจะได้ไปเกิดไหมเนี่ยหลังจากนั้นตัวของปลาทองเขาก็ได้พบกับน้องเลมอนและนำดอกไม้มาให้กับน้องเลมอนซึ่งก็ดูว่าทั้งสองคนนั้นจะไปด้วยกันได้ดีและปลาทองก็พยายามหันมองตอสแต่ก็พบว่าดวงวิญญาณของตอสนั้นได้หายไปแล้วเรื่องราวตัดมาในวันที่ปลาทองนั้นเขามาตั้ง status Facebook ว่าเขานั้นโสดเพราะว่าวันนี้เขาทะเลาะกับน้องเลมอนนั่นเองและเลิกกันซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆตัวของน้องเลมอนก็ทักแชทมาหาปลาทองแล้วบอกว่าคืนดีกันนะเรื่องราวจึงย้อนไปในวันที่เลมอนและปลาทองทะเลาะกันเลมอนจึงบอกกับปลาทองไปว่าเธอเคยเข้าใจเราบ้างไหมเธอไม่เคยเข้าใจเราเลยซึ่งตัวของปลาทองเขาก็เลือกที่จะไม่ง้อเลมอนแต่กลับเดินหนีไปและปลาทองก็คิดในใจว่าเธอต่างหากล่ะที่ไม่เคยเข้าใจเราเลยเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันปลาทองเขาเลือกที่จะไม่ตอบแชทน้องเลมอนแล้วก็นำอาหารปลามาให้กับปลาทองของเขาเขาจึงนึกย้อนไปในวันที่ตัวของตอสนำปลาทองมาให้กับเขาแล้วก็บอกว่ากลัวมันเหงาเลยเอามาให้อยู่เป็นเพื่อนแล้วเรื่องราวก็ตัดมาสองอาทิตย์ต่อมาซึ่งขณะนั้นเองมีใครบางคนมาเคาะประตูห้องของปลาทองซึ่งเมื่อปลาทองนั้นมาเปิดประตูเขาก็ไม่พบใครเลยพบแต่ตะกร้าที่มีมะเขือเทศกับแตงโมวางอยู่หน้าห้องของเขาและก็มีกระดาษข้อความที่เขียนมาว่าเราขอโทษจริงๆเริ่มต้นกันใหม่เถอะนะและลงชื่อว่าเลมอนซึ่งเมื่อปลาทองเขาได้เห็นข้อความนี้เขารู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่ฝีมือของเลมอนเขาจึงตะโกนเรียกว่าไอ้ตอสและพยายามถามว่าตอสนั้นอยู่ไหนเขาพยายามก้มมองใต้หว่างขาแต่ก็ไม่พบตอสเลยปลาทองจึงพูดออกไปว่ามึงจะไม่ออกมาใช่ไหมกูจะไปหามึงเองถ้ามึงไม่ยอมออกมาและตัวของปลาทองก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าและเขาก็กำลังจะทำการโดดลงไปแต่จู่ๆดวงวิญญาณของตอสก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ห้ามปลาทองเอาไว้ปลาทองจึงบอกกับตอสไปว่ากูไม่เคยบอกน้องเลมอนที่กูนั้นชอบกินมะเขือเทศกับแตงโมมีแต่มึงเท่านั้นที่รู้ซึ่งปลาทองนั้นก็พยายามคาดคั้นตอสตอสจึงยอมรับว่าเขาเองที่เป็นคนบอกเรื่องนี้กับเลมอนตอสจึงถามไปว่าแล้วมึงไม่คิดบ้างหรอวะว่าน้องเขาอาจจะรู้เองก็ได้ ปลาทองจึงถามกับตอสไปว่าแล้วตอสนั้นหายไปไหนมาทั้งๆที่ตอสนั้นยังไม่ได้เกิดแล้วเรื่องราวก็ย้อนมาในวันที่ปลาทองเขากลับเข้ามาในห้องและดวงวิญญาณของตอสนั้นก็กินป๊อปคอร์นเลอะเทอะพื้นไปหมดซึ่งตัวของปลาทองก็เห็นแต่พวกเศษป๊อปคอร์นที่ตกอยู่กับพื้นแต่เขานั้นไม่เห็นดวงวิญญาณของตอสเลยเพราะว่าตอสนั้นไม่ปรากฏตัวให้ปลาทองนั้นเห็นขณะที่ตัวของปลาทองกำลังนอนอยู่เขาก็ได้ยินเสียงว่ามีใครบางคนทำหมอนตกแต่เขาเมื่อหันไปก็ไม่พบใครเลยเพราะว่าดวงวิญญาณของตอสถึงแม้ว่าเขาจะอยู่รอบๆตัวของปลาทองแต่เขาไม่ปรากฏตัวให้ปลาทองเห็นเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันปลาทองจึงถามกับตอสไปว่าทำไมตอสถึงยังไม่ไปเกิดสักทีแต่ตัวของตอสนั้นกลับเอาเรื่องของเขาไปบอกกับเลมอนเนี่ยนะตอสจึงบอกไปว่าก็เป็นเพราะว่าตัวของเลมอนนั้นไม่ลงเอยกับปลาทองนั่นเองเขาจึงไม่ได้ไปเกิดเขาถึงยังคงต้องอยู่ตรงนี้ปลาทองจึงบอกกับตอสไปว่าแล้วต้องให้กูทำยังไงต้องให้กูกับน้องเลมอนแต่งงานมีลูกกันเลยไหมกูคิดถึงมึงนะเว้ยมึงเป็นเพื่อนกูมาตั้งนานมึงเคยเห็นหัวกูบ้างไหมตอสจึงบอกว่าเห็นสิเขาแคร์ปลาทองมากๆปลาทองจึงบอกว่าแคร์แล้วมึงทำแบบเนี้ยกูเนี่ยนะแล้วกูต้องให้อภัยมึงไหมวะจะต้องให้กูว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลยไหมซึ่งตัวของตอสเขาก็บอกว่าจริงๆแล้ววันที่เขานั้นถูกรถชนตายเป็นเพราะว่าเขานั้นกำลังจะไปหาปลาทองนั่นเองปลาทองจึงบอกว่านี่มึงกำลังจะโทษว่าเป็นเพราะกูใช่ไหมซึ่งตัวของตอสเขาก็ได้บอกกับปลาทองไปว่ากูชอบมึงเพราะว่าเขานั้นต้องการจะหยุดทุกอย่างที่ปลาทองนั้นพูดออกมาตอสบอกกับปลาทองไปอีกว่ากูชอบมึงมาตั้งนานแล้วและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ตอสและปลาทองนั้นนั่งดูหนังด้วยกันแต่ตัวของตอสเขาก็เอาปากกามาเขียนว่ากูชอบมึงบนแขนของตัวเองซึ่งปลาทองเขาก็สังเกตว่าตอสนั้นกำลังเขียนอะไรอยู่เขาจึงถามตอสไปว่าเขียนอะไรบนข้อมือแต่ตอนนั้นก็ลบทิ้งไปเรียบร้อยแล้วแล้วบอกว่าเขาไม่ได้เขียนอะไรเลยเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันตอนได้บอกกับปลาทองไปว่ามึงดูน้องเลมอนดีๆเถอะซึ่งตัวของปลาทองกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับตอสแต่ตอสนั้นก็หายไปแล้วซึ่งตัวของปลาทองก็คิดว่าตอสนั้นไปเกิดแล้วเขาจึงพูดออกไปคนเดียวว่ากูชอบมึงเหมือนกันซึ่งขณะนั้นดวงวิญญาณของตอสก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของปลาทองแล้วก็บอกว่ากูว่าแล้วซึ่งปลาทองก็ตกใจที่ตอสนั้นโผล่มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงแล้วเขาก็ถามตอสไปว่านี่มึงยังไม่ไปเกิดอีกหรอวะตอสจึงบอกว่าพอดีข้างบนน่ะเขาบอกว่าคิวเต็มอ่ะมึงแต่ว่าเมื่อกี้นั้นมึงว่าไงนะปลาทองจึงบอกกับตอสไปว่ากูชอบมึงหลังจากที่ปลาทองนั้นได้บอกความในใจกับตอสก็ทำให้ดวงวิญญาณของตอสนั้นหมดห่วงแล้วก็สามารถไปเกิดได้แต่หลังที่ดวงวิญญาณของตอสนั้นไปเกิดก็ทำให้ปลาทองนั้นเหงามากๆเขายังคงคิดถึงตอสและหวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับตอสนั้นมาแทนที่ตอสได้และเรื่องราวก็ตัดมาในหนึ่งปีผ่านไปเรื่องราวได้ดำเนินมาถึง part ที่สองแล้วนะครับหนึ่งปีให้หลังตัวของปลาทองเขาได้มาเปิดร้านกาแฟ ซึ่งเขาก็ยังคงคิดถึงตอสอยู่ในทุกๆวัน เขาได้เก็บรูปหน้าศพของตอสไว้กับตัว และนำติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้เลย วันนี้ตัวของปลาทองเขาได้ชงกาแฟกับตอสแล้วก็บอกให้ตอสนั้นกิน ถึงแม้ว่าเขารู้ว่าตัวของตอสนั้นจะไม่ชอบกินกาแฟก็ตาม ตัวของปลาทองจึงพูดออกมาลอยๆว่า รอบนี้มึงไปเกิดจริงๆแล้วใช่ไหมวะ แต่ถ้ามึงยังไม่ไป มึงช่วยไปเข้าสิงใครก็ได้ ให้มันเป็นลูกค้าร้านกูหน่อยได้ไหมวะ ถ้าเกิดว่าเดือนนี้กูยังขาดทุนอีก กูคงต้องไล่ตัวเองออกแล้ว ซึ่งขณะนั้นเองก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน แล้วก็ถามว่าพี่ครับร้านนี้มี ไวไฟ ไหมครับ ซึ่งตัวของปลาทองเขาก็ตอบว่ามีครับ แต่เมื่อเขานั้นหันไปมองดีๆ เขาก็ต้องตกตะลึงกับใบหน้าของลูกค้าที่เดินเข้ามา ซึ่งลูกค้าคนนี้เขาหน้าตาเหมือนกับตอสไม่มีผิด ซึ่งเขามีชื่อว่าซันนี่ ซึ่งตัวของซันนี่เขาก็ได้สั่งกาแฟอเมริกาโน่แก้วหนึ่งกับปลาทอง ซึ่งตัวของปลาทองก็ถึงกับอึ้งไปเลย เขาได้หยิบรูปของตอสขึ้นมา และเอามาเทียบหน้ากัน เหมือนกันแบบราวกับคนคนเดียวกัน จนเขานั้นต้องร้องเฮ้ยออกมา จนทำให้ตัวของซันนี่ที่กำลังเล่นกีตาร์อยู่ต้องหยุดชะงัก พอคิดว่าเขาเล่นเสียงดังเกินไป เขาจึงเข้ามาขอโทษปลาทองแล้วบอกว่าขอโทษนะครับพี่ เมื่อกี้ผมเล่นเสียงดังไปหรอ แต่ว่าร้านนี้ยังไม่มีคนเลยอะพี่ ให้ผมเล่นเถอะนะ ซึ่งตัวของปลาทองก็พูดกับซันนี่ไปว่ายังไม่เกิดอีกหรอ ซันนี่จึงตอบกลับมาว่าโอ้โห พี่ถามแรงอะผมก็อยากเกิดเหมือนกันนะ แต่ยังไม่มี inspiration ดีๆเลย ตัวของเขาคิดว่าปลาทองถามว่าเขาเล่นดนตรีเนี่ยยังไม่โด่งดังอีกหรอ ที่จริงแล้วตัวของปลาทองคิดว่าตัวของซันนี่นั่นคือดวงวิญญาณของตอนที่ยังไม่ไปเกิด หลังจากนั้นปลาทองก็ทำกาแฟให้กับซันนี่จนทำให้ซันนี่นั้นนึกไอเดียออก จนเขานั้นเขียนเพลงขึ้นมาได้ ซันนี่จึงขอกระดาษจากปลาทองเพื่อต้องการจะเขียนเนื้อเพลง แต่กระดาษที่ปลาทองให้มา มันคือใบสมัครงาน ซันนี่จึงกรอกประวัติของเขาและสมัครงานที่ร้านกาแฟแห่งนี้ เพราะเขาคิดว่าการที่อยู่ในร้านกาแฟนี้จะทำให้เขานั้นแต่งเพลงได้ วันต่อมาซันนี่จึงเริ่มฝึกงานที่ร้านของปลาทอง หน้าที่แรกที่เขาได้รับก็คือการดูแลปลาทองในขวดโหลนี้ให้ดีและให้อาหารอย่าให้ขาด ซันนี่จึงถามกับปลาทองไปว่าพี่ชื่อปลาทอง พี่เลยเลี้ยงปลาทองใช่ไหมครับ ซึ่งปลาทองก็บอกว่าอย่ามาพูดเล่น แล้วก็ไล่ให้ซันนี่นั้นไปเช็ดโต๊ะ ซึ่งขณะที่ซันนี่นั้นออกไป ปลาทองจึงพูดกับรูปของตอสว่านี่มึงแกล้งกูปะเนี่ย ขณะที่ซันนี่กำลังเช็ดโต๊ะอยู่ เขาได้ยินเสียงของปลาทอง เขาจึงคิดว่าปลาทองนั้นคุยกับเขา เขาจึงหันมาถามกับปลาทองไปว่าโหพี่ไม่ต้องขึ้นมือขึ้นกูกับผมเลยก็ได้ แล้วเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา เป็นวันที่ซันนี่นั้นเข้ามาทำงานสาย ปลาทองจึงบอกกับซันนี่ไปว่าไงเรามาสายเลยนะเดี๋ยวโดนหักเงินหรอก ซึ่งตัวของซันนี่นั้นก็ทำหน้าตาเซ็งๆ เขาจึงถามกับปลาทองไปว่าปลาทองนั้นจำเพลงที่เขาแต่งได้หรือเปล่า ปลาทองจึงบอกไปว่าจำได้ดิ ก็เพราะดี ฟังรอบเดียวยังรู้สึกชอบเลย ซันนี่จึงเล่าให้ฟังว่าเขาได้นำเพลงนี้ไปเสนอค่ายเพลงหลายๆค่าย แต่ก็ไม่มีใครชอบเลย แถมยังโดนปฏิเสธมาทั้งหมด สงสัยเพลงเขามันคงห่วย ปลาทองจึงบอกว่า นี่หมายความว่าเขาคงชอบฟังเพลงห่วยสินะ และตัวของปลาทองเองก็เลยไปหยิบกีตาร์มา และก็ร้องเพลงที่ซันนี่นั้นแต่ง แต่เขานั้นร้องเพลงเพี้ยนมากๆ และเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลย ซันนี่จึงดึงกีตาร์ออกจากมือของปลาทองแล้วบอกว่า วันนี้ผมเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะแล้วอ่ะพี่ ซึ่งเขาก็หมายถึงว่าปลาทองนั้นร้องห่วยมากๆ และแย่มากๆนั่นเอง ซันนี่ได้บอกกับปลาทองไปอีกว่า ผมอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักดนตรี อยากให้มีคนได้ยินเพลงของผมเยอะๆ ปลาทองจึงออกไอเดียว่า งั้นก็แต่งเพลงเสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งไฟล์มาให้เขา เดี๋ยวเขาจะมาเปิดที่ร้านกาแฟแห่งนี้ เดี๋ยวคนก็ได้ยินเยอะเองแหละ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนคืน ซึ่งตัวของปลาทองเขาก็รีบกลับมาที่ร้านกาแฟของเขา เพราะว่าตัวของซันนี่เขาบอกว่ามีเรื่องด่วน เมื่อเขามาถึงที่นี่ก็พบว่าซันนี่นั้นจัดบรรยากาศร้านอย่างโรแมนติก แล้วก็มาใส่สูทถือกีตาร์อยู่ ซึ่งตัวของปลาทองเขาก็งงมากๆ เขาจึงถามไปว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ซันนี่จึงบอกไปว่าเขาแต่งเพลงแรกของเขานั้นเสร็จแล้ว และเขาอยากเล่นเพลงนี้เพื่อเป็นการฉลองและให้ปลาทองได้ฟังเป็นคนแรก หลังจากนั้นตัวของซันนี่เขาก็เริ่มร้องเพลงนี้ให้กับปลาทองได้ฟัง ซึ่งเนื้อหามันก็ประมาณว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ก็สนิทกันเหมือนรู้จักกันมานาน และตัวของปลาทองเอง จู่ๆเขาก็มองว่าซันนี่นั้นกลายเป็นตอส และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ซันนี่กับตอสนั้นยังสนิทกัน และเล่นกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งการที่ปลาทองได้เห็นซันนี่อยู่ตรงหน้า เขายังคงคิดถึงตอสอยู่นะทุกๆเวลา เมื่อซันนี่นั้นเล่นเพลงเสร็จ ปลาทองจะบอกกับซันนี่ไปว่าถ้าไม่มีอะไรแล้ว พี่กลับก่อนนะ และเขาก็เดินออกไปเลย ซึ่งก็ทำให้ตัวของซันนี่นั้นถึงกับงงมากๆ และเขาก็น่าเสียไปเลย เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ซันนี่เขาได้สารภาพความผิดกับปลาทองไปว่า เมื่อเขามาถึงที่ร้านนี้ เขาก็พบว่าปลาทองในโหลแก้วตัวหนึ่งจู่ๆมันก็ลอยขึ้นมา และมันก็ตายไปแล้ว ซึ่งตัวของปลาทองก็ตกใจมากๆ แล้วก็ถามไปว่า แล้วมันอยู่ที่ไหน ซันนี่จึงบอกไปว่าเขาได้ทิ้งไปแล้ว เอาไปทิ้งที่ชักโครก ซึ่งก็ทำให้ตัวของปลาทองนั้นโกรธมากๆ แล้วเขาก็ถามซันนี่ไปว่าไม่ให้อาหารมันหรือเปล่า มันถึงตาย แต่ซันนี่ก็บอกว่าเขาให้ตลอดเลย แต่เมื่อนั้นตัวของปลาทอง เขาหยิบขวดอาหารมาดูก็พบว่าขวดอาหารนั้นมันเหลือเพียงแค่ไม่กี่เม็ดเอง เขาจึงรู้ว่าซันนี่นั้นให้อาหารมันเยอะจนเกินไป จึงทำให้ปลานั้นมันตาย ซึ่งก็ทำให้ปลาทองนั้นโกรธมากๆ เขาจึงเขวี้ยงผ้ากันเปื้อนของเขานั้นทิ้ง จนทำให้กระเป๋าสตางค์ของเขานั้นตกลงกับพื้น และตัวของซันนี่ก็หยิบมันขึ้นมา และเมื่อเปิดดูก็พบว่ามันมีรูปของตอสอยู่ในนั้น ซึ่งซันนี่เขาก็งงมากๆ ขณะที่ปลาทองกำลังกลับมาเอากระเป๋าสตางค์ของเขา ซันนี่จึงถามว่านี่มันอะไรกันนะพี่ ทำไมพี่ต้องเอารูปผมมาไว้ในกระเป๋าสตางค์ของพี่ด้วย และทำไมต้องทำเป็นรูปหน้าศพ มันคืออะไรกันวะ ปลาทองจึงบอกกับซันนี่ไปว่า นี่ไม่ใช่รูปของมึง แต่มันเป็นรูปของเพื่อนของกูเองที่มีชื่อว่าตอสและมันก็ตายไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วซันนี่จึงถามกับปลาทองไปว่าแล้วทำไมพี่ต้องเอารูปเพื่อนพี่มาอยู่ในกระเป๋าสตางค์ด้วยอ่ะมันแค่เพื่อนจริงๆหรือเปล่าและที่พี่นั้นรับผมเข้ามาทำงานที่นี่เป็นเพราะว่าผมหน้าตาเหมือนพี่เขาใช่ไหมผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะปลาทองจึงบอกว่าก็กูคิดถึงมันน่ะมึงหน้าเหมือนมันมึงจะให้กูทำยังไงวะขนาดมึงยังบอกเลยว่ามึงหน้าเหมือนมันน่ะมึงคิดบ้างไหมว่ากูจะรู้สึกยังไงซึ่งเมื่อตัวของซันนี่เขาได้ยินแบบนั้นเขาจึงขอโทษปลาทองแล้วก็เข้าไปกอดปลาทองแล้วก็บอกกับปลาทองไปว่าพี่บอกผมให้เลิกมองแต่อนาคตแต่พี่อ่ะก็จมอยู่แต่อดีตและซันนี่ก็ถามกับปลาทองไปว่ากอดผมเหมือนกอดกับพี่เขาไหมพี่ปลาทองจะบอกไปว่าไม่เหมือนตอนจะบอกว่านั่นสิจะเหมือนกันได้ยังไงเนาะก็มันคนละคนกันน่ะและเขาก็แซวปลาทองไปว่าใครก็ไม่รู้บอกให้ผมอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะแต่ตัวเองยังจมอยู่กับอดีตอยู่เลยซึ่งปลาทองก็พยายามหลบตาซันนี่และซันนี่ก็พยายามจ้องตาปลาทองและเรื่องราวหนังสั้นเพื่อนตายตลอดไปก็ได้จบลงซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผมเป็นหนังสั้นวายๆโรแมนติกโรแมนติกนะครับผมเป็นเรื่องราวของเพื่อนรักสองคนที่จริงแล้วเนี่ยเขาทั้งสองคนเนี่ยแอบชอบกันจนคนนึงเนี่ยได้ตายไปแต่วิญญาณนั้นกลับมาเพราะว่าเขามีห่วงอะไรบางอย่างไม่ว่าเขาจะพยายามทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ไม่เป็นผลเพราะห่วงของเขาจริงๆนั่นก็คือการบอกความในใจให้กับคนที่เขารักอย่างปลาทองนั่นเองเมื่อเขาได้รู้ความในใจของปลาทองด้วยเช่นเดียวกันจึงทำให้ตอนนั้นไปเกิดได้แต่จู่ๆมาวันหนึ่งหนึ่งปีให้หลังตัวของปลาทองเองเขาได้เจอกับชายคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับตอนไม่มีผิดเขามีชื่อว่าซันนี่ทั้งสองคนนี้ได้สนิทสนมกันด้วยความที่ตัวของซันนี่มาสมัครงานที่ร้านของปลาทองจนเขานั้นเกิดรู้สึกดีกับปลาทองแต่ปลาทองนั้นกลับลืมตอนไม่ได้จนซันนี่ได้รู้ความจริงว่าเขาได้ถูกรับเข้ามาทำงานที่ร้านแห่งนี้เป็นเพราะว่าเพียงเขาหน้าตาเหมือนกับตอนนั่นเองแต่ซันนี่นั้นก็ไม่โกรธปลาทองเพราะเขานั้นเข้าใจปลาทองว่าคนเราอาจจะลืมกันไปได้ง่ายๆและเขาก็พร้อมที่อยู่กับปลาทองต่อไปและก็ให้ปลาทองนั้นอยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องวายๆซึ้งๆนะครับผมถ้าใครชอบแนวนี้ก็สามารถไปดูหนังตัวเต็มได้ที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมมีสอง part นะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ